วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับเรื่องราวสุดน่าทึ่งของงูยักษ์โบราณ ที่เคยครองโลกเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน และทำไมงูในยุคปัจจุบันถึงมีขนาดเล็กลงมากจนเราคิดว่า งูอนาคอนดาหรืองูยักษ์ในแม่น้ำอเมซอนนั้นยังเล็กกว่าที่เคยมีมาเยอะเลย ลองนึกภาพงูยาวกว่า สิบสอง เมตรหนักกว่ารถยนต์คันเล็กๆตัวเดียวเลื้อยผ่านน้ำในป่าอเมซอนยุคโบราณ งูที่ว่านี้มีชื่อว่าไททันโอโบอา Titanoboa cerrejonensis ซึ่งเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบหลักฐานฟอสซิลมา ไททันโอโบอาอาศัยอยู่ราว หกสิบ ล้านปีก่อนหลังจากยุคไดโนเสาร์ล่มสลายไปไม่นาน ที่โคลอมเบียนักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิลที่ยืนยันว่า มันเป็นงูที่ยาวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมตรหนักกว่า หนึ่ง ตัน หรือเท่ารถยนต์เล็กๆเลยทีเดียว ในยุคนั้นโลกมีอุณหภูมิสูงกว่าปัจจุบันมาก อากาศร้อนชื้นเหมาะกับสัตว์เลือดเย็นอย่างงู เพราะพวกมันต้องอาศัยความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย นั่นทำให้งูสามารถเติบโตใหญ่ได้อย่างมหาศาล นอกจากนั้นเหยื่อของไททันโอโบอาในยุคนั้นก็มีขนาดใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นปลาขนาดใหญ่หรือจระเข้โบราณที่กินได้ง่าย เพราะขนาดงูที่ใหญ่ย่อมช่วยให้จับเหยื่อใหญ่ได้สบาย แต่พอเวลาผ่านไปหลายสิบล้านปีโลกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโดยเฉลี่ยลดลงเหยื่อที่ใหญ่ก็เริ่มหายากพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของงูขนาดยักษ์ก็ลดลงไปมาก ทำให้ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยของงูขนาดมหึมาเหล่านั้นอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีสัตว์นักล่าชนิดอื่นที่วิวัฒนาการและเติบโตขึ้นมา เช่นจระเข้และเสือซึ่งแข่งขันแย่งที่อยู่อาศัยและอาหารกับงู ทำให้งูที่มีขนาดใหญ่มากนั้นกลายเป็นภาระมากกว่าข้อได้เปรียบ งูยุคปัจจุบันอย่างงูอนาคอนดาหรือพออีตนยาวประมาณ หกถึงเก้า เมตรถือว่าใหญ่สุดแล้วในโลกปัจจุบัน แต่ก็ยังเล็กกว่างูไททันโอโบอามาก นั่นเป็นเพราะวิวัฒนาการและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทำให้งูที่ตัวใหญ่เกินไปไม่สามารถหาอาหารหรือรักษาอุณหภูมิร่างกายได้ดี ขนาดที่เล็กลงจึงเป็นกลยุทธ์เอาชีวิตรอดที่ดีงูเหล่านี้ ซ่อนตัวได้ง่ายขึ้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นใช้พลังงานน้อยกว่าและสามารถล่าเหยื่อขนาดเล็กได้มากขึ้น สรุปง่ายๆ คือโลกยุคไททันโอโบอาเป็นเหมือน สวรรค์สำหรับงูยักษ์อากาศร้อนเหยื่อใหญ่พื้นที่ชุ่มน้ำเยอะแต่โลกปัจจุบันเปลี่ยนไปมากทั้งเย็นลงเหยื่อลดและมีคู่แข่งเยอะ ทำให้งูต้องปรับตัวและมีขนาดเล็กลงเพื่อให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมใหม่ ก็หวังว่าเรื่องราววันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นความน่าทึ่งของธรรมชาติ และเข้าใจว่าวิวัฒนาการไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวกับการปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนไปด้วย ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามพอดแคสต์นี้ไว้สำหรับเรื่องราวน่าสนใจในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ฟังครับแล้วพบกันใหม่ครับ ตำนานงูอนาคอนดาแอลงูยักษ์ในป่าอเมซอน ผมมาจะพาทุกคนดำดิ่งเข้าสู่ป่าอเมซอนอันกว้างใหญ่ เพื่อเล่าเรื่องราวตำนานงูอนาคอนดาแอลงูยักษ์ที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณ ในหมู่ชาวพื้นเมืองอเมซอนมีเรื่องเล่าขานถึงงูยักษ์ที่ชื่อว่า มาโตโซ หรือบางครั้งเรียกว่า ซูคูรูอานา งูที่ยาวเกิน สามสิบ เมตร ใหญ่พอที่จะพันรอบเรือแคนูและลากจมลงไปในแม่น้ำลึก ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่างูยักษ์ตัวนี้ไม่ใช่งูธรรมดา แต่เป็นผู้เฝ้าสมบัติแห่งแม่น้ำ และเป็นผู้ปกปักรักษาวิญญาณของป่าและน้ำ ด้วยพลังอันน่ากลัวงูยักษ์จึงถูกเคารพและเกรงกลัวในเวลาเดียวกัน ในยุคที่นักสำรวจยุโรปเริ่มเข้ามาสำรวจป่าอเมซอน รายงานหลายฉบับพูดถึงการพบเห็นงูขนาดมหึมา บางคนอ้างว่างูยาวกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเคยโผล่มาให้เห็นในน้ำตื้นหรือแม้แต่ตอนกำลังล่าเหยื่อ อย่างไรก็ตามหลายรายงานเหล่านี้ยังขาดหลักฐานชัดเจน และนักวิทยาศาสตร์ก็ย้ำว่างูอนาคอนดาที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีหลักฐานคือราว เก้า เมตร แต่ตำนานก็ยังคงอยู่และขยายใหญ่ขึ้นผ่านการเล่าและภาพยนตร์ ในวัฒนธรรมพื้นเมืองงูอนาคอนดาถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความลึกลับ เป็นทั้งนักล่าและผู้ปกป้องมีเรื่องเล่าถึงชาวบ้านที่หายตัวไปในป่าอเมซอน บางคนเชื่อว่างูอนาคอนดายักษ์เป็นผู้ลักพาตัวไป หรือกลืนกินทั้งเป็น เรื่องเล่าเหล่านี้สะท้อนความกลัวและความเคารพต่อธรรมชาติ รวมถึงความไม่รู้จักในโลกใต้ผืนน้ำลึกของป่าอเมซอน นอกจากนี้ตำนานยังบอกว่างูอนาคอนดายังมีพลังวิเศษ สามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณป่าหรือแม้แต่เปลี่ยนร่างได้เป็นตัวแทนของธรรมชาติและความสมดุลในโลกนี้ แม้ว่าตำนานเหล่านี้จะไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่พวกมันสะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมของผู้คนที่อยู่กับป่าอเมซอนมายาวนาน และทำให้เราเข้าใจได้ว่าธรรมชาติไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็น แต่ยังมีเรื่องลึกลับซ่อนอยู่รอบตัวเราทุกเมื่อ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแนวนี้อย่าลืมติดตามพอดแคสต์ของเราเพื่อฟังเรื่องราวน่าตื่นเต้นอื่นๆในครั้งหน้าขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ครับ